It's okay. He ไม่กินเผ็ด He don't eat spicy.
Ah, okay.
For you. Yeah.
It's good.
Thank you. Yeah. I soon. Tiger, you eat so spicy.
이쁘다, 이쁘다.
Mashi.
음.
Seoul, Seoul. And uh, Jeju. Yeah, you have a lot of video. You have the new contents from Korea with my with our new friend,
Your friend, that's Tiger.
Mister Tiger from Korea. <laughs> Now you are on our channel.
มาเชียว
맛있어요.
นี่เพื่อนพามากินจาจังเมียนที่ในเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดวันนี้เลยติดใจเลยมาซื้อไปกิน โดยมีนี่น้ำซอสจาจังเมียนนะ แล้วก็เส้นเส้นจาจังเมียนส่วนนี้คือน้ำราดเนาะเราก็ราดบนลงไปเลยตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นขาย เก้าสิบเก้า บาท จากเติมราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ก็ให้นั่นด้วยนะ ผักตอมา
ขอบคุณมาก
กิมจิ แล้วก็หัวหอม
หอมใหญ่ แล้วก็จิ้มกับซอสจาจังเหมี่ยน
และนี่คือซอสจาเจเมียนชุนดังจุนจัง นี่คือจีจุนจัง เดี๋ยวเปิดฝาให้ดู นี่คือหน้าตาจากของชุนจัง มารสชาติดีมาก ดูสีสันน่ากินมาก รับรองอาหารนี้ กินได้ทุกทุกเพศทุกวัยส่วนนี้ก็คือ อะไรวะ ร้านไหนวะ
สุกิยะ
สุกิยะหน้าเนื้อหมู มันเป็นคนละร้านกันนะ ไม่ใช่ร้านเดียวกันนะ เราซื้อร้าน to go จาจังเหมี่ยน แล้วมาที่ร้านสุกี้ยะมากินเพิ่มมาแล้วนี่คือจาจังเหมี่ยนของเรา นี่ของเกาหลีแท้นะครับ ไม่เกาหลีปลอม ไม่ใช่พี่ไทยจากกระทำจาจังเหมี่ยนนะครับ นี่คือเกาหลีแท้ๆ เส้นนี่นุ่มมาก นุ่มมากๆ เส้นเหนียวหนึบ แต่ว่าไม่กระด้างเนาะ เส้นก็มาจากแป้งมาจากเกาหลีเลย
อืม คน
มาทำสดๆ
เป็นเชฟเกาหลี
นี่คือเกาหลีแท้ๆ อร่อยรับรอง จาจังเหมี่ยน